ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ก็คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้เป็นความรักในเดือนเมษาของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการกดติดตามทุกๆคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณที่สมัครสมาชิกนะคะ มี50 บาท80 บาทและ100 บาทแล้วก็ขอบคุณสำหรับค่าชากาแฟนะคะสำหรับ ที่แบบช่วยสนับสนุนแม่หมอเนาะแล้วก็ขอบคุณที่ร่วมบุญนะคะ แค่แบบกดเข้ามาดูคลิปเนี่ยก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เนาะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของ ชาวธาตุลมกันนะคะขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นของชาวธาตุลมก่อน7 ดาบ2 ดาบเต็มไปด้วยดาบนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ พลังงานของคุณล่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ4 ดาบ ดาบมาเต็มเลย7ถ้วยนะคะแล้วก็4ไม้เท้า ขอดูเรื่องราวนะคะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้หน่อย10 ดาบ3ไม้เท้า9เหรียญ เขาคนนั้นของคุณเนี่ยเป็นคนเก่งฉลาดทันคนนะเป็นคนที่ชอบเก็บความรู้สึกเจ้าเล่ห์นะคะบางมุมมีความของการแอบซ่อนบางอย่างเนาะแล้วก็เป็นคนที่คิดอะไรรอบคอบหรือเป็นคนทำอะไรลังเลตัดสินใจช้านะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ตัดสินใจอะไรที่มันแบบรีบร้อนสักเท่าไหร่ทำอะไรรอบคอบมากๆช้านะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์หรือจะไปมุ่งเน้นเรื่องของการงานการเงินค่อยๆสร้างอนาคตไปคนนี้ฉลาดนะเจ้าวางแผนเจ้าแผนการด้วยนะคะไว้ใจคนยากรวมถึงคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังบางทีเล่ห์เหลี่ยมเขาเยอะนะคะคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร ส่วนตัวคุณเนี่ย เราว่าสถานการณ์ชีวิตของคุณนะคะนิ่งมากเงียบมากคุณอาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามาหรือก่อนหน้านี้สถานการณ์ที่มันเคยเงียบอะค่ะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเองมีสิทธิ์เลือกนะคะแล้วคนที่เข้ามาให้คุณเลือกเนี่ยสามารถที่คุณสามารถจะสานสัมพันธ์ได้หรือคุณกำลังบางคนจะแต่งงานบางคนจะสร้างบ้านบางคนจะสร้างครอบครัวหรือบางคนกำลัง move on นะคะกับชีวิตอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางคนเนี่ยเพิ่งฟื้นไข้บางคนเพิ่งหายจากอาการเจ็บป่วยเจ็บปวดบางอย่างด้วยนะคะเหมือนการได้เริ่มต้น reset restart ชีวิตใหม่ คุณมีพลังงานของ ธาตุน้ำอ่ะแล้วก็ธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟเหมือนอารมณ์คุณแบบเคยอยู่ในช่วงของพายุอ่ะ เหมือนโหมกระหน่ำพัดพาแรงรุนแรงแล้วมันผ่านไปละช่วงนี้มันช่วงสงบสุขแล้ว เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณอาจจะเคยเสียอกเสียใจผิดหวัง10ดาบเนาะ มันน่าจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจมากๆผิดหวังมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักอกหักเสียใจเลิกลาหรือว่าเป็นเรื่องสุขภาพ หรือบางคนอ่ะเป็นความรักทางไกลแล้วเราไปค้นพบอะไรบางอย่างหรือรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่เติมเต็มกันอยู่คนเดียวน่าจะดีกว่าไปไขว่คว้านะคะหาความรักจากใครก็ไม่รู้ที่คุณรู้สึกว่ามันจับต้องไม่ได้ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ด้วยตัวเองได้และการอยู่ด้วยตัวเองมันก็มีความสุขดีมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษหรือช่วงที่ผ่านมาค่ะคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขาดเสน่ห์ก็ไปบำรุงตัวเองไปดูแลตัวเองนะคะทำให้ตัวเองเนี่ย อาจจะเพิ่มศักยภาพหรือมีความมั่นใจอะไรในหลายๆเรื่องเนาะเราว่าคุณผ่านจุดที่มันแย่ที่สุดในชีวิตหรือความเจ็บปวดแล้วอะคุณกำลังเดินหนีจากเส้นทางบางอย่างมาเพื่อเริ่มต้นเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะเรื่องราวความรักนะคะของชาวธาตุลมนะคะ ในเดือนเมษายนเป็นอย่างไร6ดาบ7ถ้วยเนี่ยคุณมีตัวเลือกมีทางเลือกอะไรเข้ามานะ แล้วก็9ไม้เท้า จริงๆเรามองว่า ในเดือนเมษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักนะ หนักในที่นี้คือคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานคุณอยู่ในช่วงของการบางคนพักร้อนไปแล้วบางคนไปเที่ยวทะเลไปแล้วหรือ move on จากความรักความสัมพันธ์มาแล้วคุณไปหาเส้นทางชีวิตใหม่ และการที่คุณจะเจออะไรใหม่ๆคุณก็ต้องมีความรู้สึกว่าตัวเองอยากทำอะไรที่มันดีขึ้น เช่นถ้าคุณโฟกัสที่เรื่องงานและทำหน้าที่การงานให้ดีที่สุดคุณก็จะได้เจอนะคะในความคิดของคุณนะคุณจะได้เจอกับคนที่คู่ควรหรือคนที่จะมาเป็นสายเดียวกัน คุณจะไปโฟกัสที่ความมั่นคงในชีวิตแล้วคุณคิดว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณก็จะต้องการความมั่นคงเหมือนกันต้องการที่จะมั่นคงในที่นี้หมายถึงว่ามั่นคงในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ มามีความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยคุณคิดว่าคุณน่าจะ ได้เจอคนแบบนั้นถ้าคุณไปโฟกัสให้ถูกจุด บางคนนะคะ เหมือนกับว่า ค้นพบว่า สิ่งที่คุณยืนอยู่ความสัมพันธ์ที่คุณยืนอยู่มันไม่ใช่ที่สุดมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดหรือมันไม่ตอบโจทย์คุณเลยก็ได้นะคะคุณอาจจะเริ่มคิดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความซิที่เขาคนนั้นอยากจะบอกกับคุณ ไม่เชื่อ จริงๆ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรในตัวคุณสักเท่าไหร่ หรือไม่ค่อยเชื่อในความรัก เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องบ้าบออะค่ะ แต่ที่ผ่านมาเขาก็พยายามเปิดใจนะ แต่ด้วยความเปิดใจของเขาเขาก็ไม่เชื่อในความรักอยู่ดีนะคะ มันอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาบางอย่าง ที่ทำให้เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องความรักเนาะ แล้วเขาอยากจะบอกว่า เขาก็พยายามเปิดใจแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไม่พยายามเปิดใจ แต่ว่าเขาเปิดได้แค่นี้จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูสรุปหน่อยเนาะ เสียใจ ถ้าคุณเคยผ่านเรื่องราวการเสียอกเสียใจมาค่ะ การเสียใจนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณโตขึ้น มันจะสอนอะไรคุณได้เยอะ รวมถึงคุณจะรู้ว่าตัวเองไม่มีแรงหรือต้องพักฟื้น และไอ้ช่วงที่คุณพักฟื้นนะคะ มันเหมือนเป็นการพักผ่อนในชีวิต เป็นการชาร์จแบตในชีวิต คุณจะได้รับการสื่อสารหรือจะได้รับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลังงาน มีความสุขมากขึ้นนะคะในชีวิต หลังจากที่ผ่านมรสุมมา บางคนนะคะเหมือนฟ้าหลังฝนเนาะ มันต้องผ่านเรื่องราวเสียอกเสียใจก่อน มันถึงจะได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วชีวิตหลังจากนี้อะค่ะ มันน่าจะเจออะไรที่ดีมากขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่กับพลังงานที่ทำให้คุณเสียใจตลอดเวลาเนาะ พักผ่อนค่ะ ให้ตัวเองได้พัก ให้หัวใจตัวเองได้พัก คุณเองรู้ดีที่สุดว่าคุณควรจะต้องเยียวยาหรือรักษาหัวใจตัวเองมากแค่ไหน ถ้าไม่ไหวอย่าฝืนนะคะ ให้หัวใจตัวเองได้พักผ่อนบ้าง เพื่อไปเติมพลัง ให้คุณได้มีแรงในการหายใจต่อ คุณรู้ไหมว่า การที่คุณเนี่ยได้พักผ่อนหัวใจตัวเองอะแล้วก็ชาร์จแบตตัวเองให้เต็มที่ คุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครสักคนหนึ่งบนโลกใบนี้อะที่เขาต้องการหรือเขาเป็นคนที่มาเติมเต็มคุณ แล้วคุณเป็นคนที่เติมเต็มเขาจริง ๆ ก็ได้ วันหนึ่งอะค่ะ คุณจะเจอคนคนนั้น แต่ถ้าคุณยังฝืนที่จะอยู่กับความเสียใจแบบนี้ มันอาจจะทำให้การได้เจอคนคนนั้นมันช้าขึ้นไปนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ตัวอักษรใช่ปะอย่าเพิ่งไปนะ ขอจับตัวอักษรก่อน ตัวอักษรนะคะจะมีออ่าง ขอขวด เลข 7 ตัว V รอจุฬานะคะ เลข 7 ตัว C ตัว N ตัว Z นะคะ ตัวพอพานตัว A นะคะ ตัวนอนเนน วันนะคะจะเป็นวันพุธ ศุกร์ พฤหัส เสาร์นะคะ อาทิตย์ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ